สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง โรมโวยบิ๊กตู่ ปมคดีรีดไถดาราสาวชาวไต้หวัน เกิดปัญหารายวัน ทำลายการท่องเที่ยว เผยมีหลักฐานมัดตัวหลานประยุทธ์เอี่ยวคดีตู้ห่าว เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภา นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีมีข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจ รีดไถนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันว่า ในวงการตำรวจส่วนใหญ่จะเป็นปัญหารีดไถการทุจริต ทำให้ตนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น และผู้มีอำนาจสูงสุดในวงการตำรวจ ไม่ใช่ผบ.ตร.คนเดียว แต่ยังรวมถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม วันนี้รัฐบาลทำอะไรถึงปล่อยให้เกิดปัญหารายวัน โดยเฉพาะกรณีดาราสาวชาวไต้หวันถูกรีดไถ มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่เป็นเพียงการทุจริต แต่ทำลายการท่องเที่ยวของประเทศ แม้รัฐบาลจะบอกว่าตั้งคณะกรรมการสอบแล้ว แต่อะไรคือการป้องกัน ไม่เห็นมีความเป็นรูปธรรมหรือมาตรการที่ชัดเจน นายรังสิมันต์กล่าว ส่วนกรณีล่าสุดที่สกของพรรคก้าวไกลออกมาเปิดเผยถึงกลุ่มทุนจีนที่อยู่แถวห้วยขวางนั้น เรื่องนี้จะต้องมีการตรวจสอบ เรียกว่าเป็นทั้งจีนเทาไทยเทา โดยพรรคก้าวไกลกำลังเก็บข้อมูลและตรวจสอบ ยืนยันว่าหากอยากให้บ้านเมืองสะอาด เราต้องเอาความจริงมาพูด ไม่ใช่ปกปิด นายรังสิมันต์กล่าวว่า วันนี้ตนตั้งกระทู้คำถามสด พลเอกประยุทธ์ในหลายประเด็น เรื่องแรก เกี่ยวกับความเชื่อมโยงเรื่องการฟอกเงินที่เกี่ยวกับคดีตู้ห่าว ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับหลานของพลเอกประยุทธ์ เรื่องที่สอง ตนได้ตั้งคำถามถึงการย้ายตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม แต่กลับถูกสั่งย้ายตำแหน่ง ซึ่งเท่าที่ทราบพลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้ตอบกระทู้เหล่านี้ ทั้งนี้ตนมีหลักฐานที่จะดำเนินการเอาผิดกับหลานของพลเอกประยุทธ์ เมื่อถามว่าเป็นข้อมูลที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ให้มาหรือไม่ นายรังสิมันต์ยิ้มพร้อมกล่าว เดี๋ยวได้เห็นกัน ขอตอบด้วยรอยยิ้มก่อน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ